เอาละพวกเราพร้อมยัง1 2ปีนาโป ปีนาโปเตี่ยมึงดิมันเผาครั้งเดียวโอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะโอ้โหกูลืมไปกูเปิดโปรอยู่นี่หว่ากูเปิดโปรไอเทพธนูอยู่นี่หว่า วันนี้ช่วยเราก็กับเกม ARBS กันเลยนะฮะในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการได้ตัวละครอัปเดตใหม่กันอีกแล้วซึ่งนั่นก็คือบักมังกรนะครับนะซึ่งก็มันมาจากใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นมังกรดูแล้วนะครับไม่มีแขนนะครับเป็นเหมือนมังกรในหนังเลยว่ะโคตรเท่นะครับนะมีเกล็ดลายสวยมากแล้วก็ปีกที่โอ้โห คราวนี้ปีกสวยกว่าไวเวิร์นเยอะเลยนะครับไหนลองเปรียบเทียบกับไวเวิร์นนี่นะครับอ่ะนี่ไวเวิร์นตัวเล็กกว่าเยอะนะครับไวเวิร์นนี่ถือว่าเป็นมังกรเวอร์ชั่นตัวน้อยอยู่นะครับและมันราคาอยู่แค่70เหรียญนะครับส่วนเจ้ามังกรตัวนี้นะครับนะโอ้โหราคาถึง400เหรียญปีกก็สวยกว่าเกล็ดมีเกล็ดลายโอ้โหหลายอย่างนะครับส่วนไวเวิร์นเป็นเหมือนมังกรเวอร์ชั่นตัวเล็กนะครับนะ นะครับต่างกันมากแล้วก็เปรียบเทียบกับไฮด้านะครับโอ้โหไฮด้ายังแค่200เหรียญเลยนะครับนะโอ้โหดูดิไฮด้า5หัวเป็นมังกรที่บินไม่ได้นะครับนะแต่ dragon ตัวนี้นะครับมาแรงนะครับนะเอาละนะเอาละจะให้มันสู้กับตัวละครที่โหดที่สุดนะครับนั่นก็คือสเกิร์ตนะครับนะไหนลองดูดิเจอกับสเกิร์ตไปเลยนะครับนะมาสเกิร์ตบอกขอแบบเบิ่มเบิ่มดิมา เดี๋ยวก่อนนะโหมดชนะคืออะไรอ่ะคือจะต้องมีธงเหรอคืออะไรอ่ะไม่ต้องปักธง คืออะไรวะกูทำอะไรกับเกมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเกมนี้ต้องมีธงเหรออ่ะไหนลองปักธงอ๋อนี่ไงเอาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหนะครับโอ้โหเอาแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแม่งพ่นไฟไฟสวยมากนะครับตะกี้โอ้สเกิร์ตบอกข้าโหดที่สุดในเกมจะตายซะเจ้ามังกรโอ้ยเจ้ามังกรดูมันหันห่วงมาพ่นไฟได้ด้วยเว้ยเฮ้ยอ๋อเลยเว้ยนะครับซึ่งเวลาตอนนี้นะครับปักธงมีเวลามาใหม่เนี่ยเป็น time victory นะครับนะต้องฆ่ากันให้เร็วที่สุดภายใน1 นาทีเท่านั้นซึ่งไวเวิร์นนะครับโอ้โหไม่ใช่ไวเวิร์นดิมังกรนะครับโอ้โหจิกจิกจิกลอยลอยเผาไฟต่อโอ้โหสเกิร์ตตายดูโหดสัตว์นะครับดูมีการบินแบบผ่อนแรงเพื่อลงมาด้วยเอาดินะฮะ เฮ้ย เอาธงออกยังไงนี่ต้องเล่นแบบ deathmatch นะครับนะ ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากเอาออกนะครับก็เข้า Victory ตรงนี้ได้เลยนะครับว่า Condition นะครับแล้วก็ปรับเป็น deathmatch แล้วก็เอาเวลาออกนะครับเป็น0ติ๊กออก นะครับนะน่าจะได้แล้วนี่ไงเหมือนเดิมแล้วนะครับนะโอ้แต่ดูดิแม่งดูดิสเกิร์ตอ่ะโอ้นี่โอ้โหเจอพลังฉันหน่อยเป็นไงเจอหินแร่ธาตุนี่แหละนี่แหละนี่แหละมาเลย มังกรบอกโอ้ข้าไม่เคยยอมแพ้ใคร โอ้โหดูดูดูมันจิกแล้วมันก็พ่นไฟได้ด้วยนะครับโอ้โหชุลมุนวุ่นวายมากนะครับหนักกว่าไอตัวนั้นอีก โอ้อุ้ยอุ้ยมังกรกูเป็นอะไรวะน่ะเฮ้ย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 กูตกใจหมดเป็นไรอ่ะนี่เจอพ่นไฟตายนะครับเรียบร้อยโหดชิบหาย เอาละครับต่อมาเจ้า dragon ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันมีหลายหัวนะครับมันมีมากกว่า1สีนะครับนะมี สีออกม่วงๆชมพูชมพูแล้วก็ออกสีเหลืองเป็นไฟนะครับที่เราเอาตอนนี้นะครับแล้วก็สีเขียวสีฟ้าไหนดูดิฮะไหนลองดูดิอ่ะ เจอกับสีฟ้าผมว่าสีฟ้าสวยแน่ๆว่ะไหนลองดูดิ มาดิขอแบบเบิ่มๆนะครับ โอ้โห โคตรเท่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหอย่างเท่มันเป็นไฟที่มันไม่เหมือนไฟของไอตัวก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่ามันจะเป็นไฟแบบพลาสมาแต่นี่มันเป็นไฟแบบไฟจริงๆอ่ะไฟแบบ dragon อ่ะไฟแบบมังกรอ่ะนะครับนะเอาดิเอาดิจิกกันแล้วนะครับนะสองฝั่งนี้แม่งเราจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งดูซิว่าใครจะชนะ พลังแกหรือพลังฉันเอาละครับนะ ระหว่างน้ำเงินกับเหลืองโอ้โหเหลืองแพ้ว่ะเจอฉันหน่อยเป็นไงนะครับโอ้โหไอ้นี่ก็เกือบตายนะครับนะดูดิ สุดยอด เอาละครับต่อมาผมลองจัดกองทัพพี่โตไปเลยนะครับนะซึ่งมีไวเวิร์ดโอ้โหเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีพวกหมาป่ากระทิงไบก้อนนะครับแล้วก็ขวานยักษ์อันเบิ่มนะครับนะดูซิลมขนาดนี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะสำหรับพวกนี้พวกเราจัดการบอลเอาสีบอลสามบอลต้นตาไวเวิร์นโอ้โหไวเวิร์นเจอโอ้โหพ่นไฟเอาดิเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยภาคพื้นอากาศนะครับต้องให้หน้าที่ไวเวิร์นนะครับมังกรเล็กนะครับเจอกับมังกรใหญ่พวกเราจัดการมันแล้วมันคือมังกรใหญ่ ดิโอ้โหเจอพ่นไฟตกเลยนะครับนะตอนนี้เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยตอนนี้นะครับพวกนี้กำลังวุ่นอยู่กับตรงนี้อยู่นะครับนะเอาเลยเว้ยลุงกับไวเวิร์นเว้ยเอาเว้ยไวเวิร์นล่วงไปอีกหนึ่งนะครับนะเอาละนี่เจอไฟสีฟ้าดิเอาดิไฟสีฟ้าครับนี่ไปดิไปดิเจอหน่อยดิขอแบบเบิ่มเบิ่มนี่เบิ่มเบิ่มเลยเบิ่มเบิ่มนี่ มึงตามมามึงเจอไฟอ่ะเอาดิไฟสีฟ้าด้วยมาเลยสู้กับฉันทางอากาศอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพวกเราจัดการแล้วอ่ะไอ้มังกรยักษ์พวกนี้มันจะทำให้เราสูญพันธุ์พวกเราอยู่ก่อนมันมาที่หลังโอ้โหจัดได้หมดเลยเว้ยเหลือไวเวิร์นตัวเดียวนะครับตอนนี้กำลังลงไปสู้ภาคพื้นดินแต่เป็นไง ตายเจอปักใบก้อนพ่นขี้มูกใส่นะครับนะเจอพี่โตต่อยด้วยทีเป็นไงล่ะพวกเราล้มมันได้นะครับล้มไม่ได้ก็บ้าแล้วนะครับมึงล้มมันสักขนาดนั้นแต่ถ้าสมมตินะเดี่ยวกับมัน1-1ผมบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนสู้ได้นะครับนะแต่จระเข้อ่ะต่อ2เลยเอานะครับจระเข้ปากเป็ดกับจระเข้ยักษ์นะครับอ่ะดูนี่เจอพ่นไฟก็โอ้โหเลือดลดไปเยอะแล้วนะครับนะนี่นี่นี่อ่ะลูกพี่ครับ ไอ้ตุ่นปากเป็ดนะครับโดนแล้วโดนจิ้มแล้วนะครับนะดิ้นเหมือนหมูเลยนะครับเอาแล้วโอ้เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกโอ้ลูกพี่ผมโดนไฟเผาผมโดนไฟเผามันจิกผมอีกแล้วมันจิกผมอีกแล้วลูกพี่โอ้ยแกอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆได้ไงวะจิกผมเล็บแม่งโคตรคมเลย จะฆ่าแกบังอาจจิกกูอีกแล้วให้กูทำอะไรสักอย่างบ้างสิ ไม่พี่ลูกพี่มันจบผมตกตึกแล้ว โอ้ใจเย็นไว้ลูกน้อง แกต้องเจอกับฉันแกจิกฉันไม่ขึ้นหรอกไม่ต้องมาจิกอู้นี่เจอท่าจระเข้ม้วนเอาแม่งจิกกูอีกแล้วไม่ไม่ไม่อย่าทำฉันเหมือนลูกน้อง ตาย เอาละงั้นต้องเจอกับพวก Infernal พวกเราคือกองทัพปีศาจผีหัวขาดว่าไงสบายมากเลยก็แค่มังกรตัวหนึ่งมันจิกหัวกูแล้ว รองหัวหน้าไม่นะมันจับรองหัวหน้าเราไปกินแล้วนะครับโหฉันยังอยู่ฉันยังอยู่มาเลยโอ้โหเจอไฟสีฟ้าหน่อยเป็นไงครับนะเงือบแดกนะครับเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยมาจิกหัวจะปะจักเฮ้ยโอ้โหไม่จะกลับจับเกือบทันพวกเรานี่โยนค้อนใส่มันแม่งหลบค้อนได้ด้วยนะครับนะเอาดินี่เจอไฟพ่นโอ้โหเจอโอ้แกบังอาจฆ่าหัวหน้าใหญ่สุดรองหัวหน้าตายแล้วไม่นะโอ้โหมันหยิบไอ้ค้อนไปด้วยชิบหายแล้วตัวตีระยะทางไกลเราตายแล้วมันพ่นไฟใส่เราโอ้โหตายตายอย่างนี้ตายตายโอ้โหนี่ขนาดต่อทั้งกองทัพเลยนะเนี่ยนะครับของพวก Infernal นะครับนะตอนนี้โกเรมลาวาเราว่าไง ฉันจะโคแก พ่นไฟอะไรวะเนี่ย เหม็นปากตายนะครับนะเรียบร้อยตายหมดเลยมังกรฆ่าทั้งแก๊งนะครับ เอาละครับต่อมาผมขอเป็นไฟสีเขียวดูดิมันจะสวยแค่ไหนนะครับนะซึ่งคราวนี้นะครับเจอกับพวกคิงคองนะครับนะโอ้นี่หัวหน้าใหญ่นะครับกอริลลายักษ์แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับนะเอาไว้จับมังกรโดยเฉพาะพอมันจับเสร็จมังกรก็จะโดนไอ้พวกค้อนทอโยนต่อนะครับนั้นจากนั้นก็จะโดนนี่นะครับพี่กอริลลาเราทุบนะครับหรือว่าลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยนะครับเอาละไปจัดการมันทำตามที่เราวางแผนไว้เฮ้ยเท้านี้มันพ่นไฟสีเขียวไว้โอ้โหไฟนะครับนะไฟสีเขียวเหมือนรังไฟรังสีเลยว่ะนะครับโอ้ยเจอแล้วโอ้โหตายเลยนี่เป็นไงล่ะมึงต้องโดนอย่างนี้นะครับ พวกทอตีแรงด้วยแล้วอีกอย่างเจอไอ้พวกนี้จับหนักกว่าเดิมเลยนะครับนะ ไหนผมลองเอาสีม่วงดูนะครับนะแล้วก็ลดปริมาณของไอ้พวกนี้ลงนะครับนะมันโกงเกินไปนะครับนะ เอาประมาณนี่แล้วกัน1 ต่อ 1นะ3 ต่อ 1แล้วกันนะครับนะถึงจะได้แฟร์ๆนะครับนี่โอ้โหคราวนี้ไฟสีม่วงโอ้อาเบะมาแล้วโอ้โหนี่พวกเราจุกพี่ผมจับมันได้แล้วมันกัดหัวผมพวกพี่ ช่วยด้วย กูตายโอ้ลูกน้องเราตายแล้วไม่นะไอ้จับมังกรเราตายแล้วโอ้โหนะครับนะโอ้โหถอกูก็ตายนี่อย่ามายุ่งกับฉัน แกกัดคอฉันไปนี่แหละต่อยสอนไม่จำสอนไม่จำสอนไม่จำแกคิดรู้ไหมว่าฉันหัวขนาดไหนถ้าตีระยะใกล้นะ เอาละแกจะปล่อยควันม่วงอะไรแกก็ปล่อยมา ย่อกัดตูดกูมาดินี่อะไรอะไรอะไร พ่นไฟกูตายเลย แอะนะครับเฮ้ยแม่งสู้ไม่ได้เฮ้ยเอาไปเอามาความคิดนี้น่าจะเจ๋งว่ะผมว่านะถ้าสมมติเราเอาไอ้พวกนี้เยอะๆจะเป็นยังไงวะนะครับมันจะดึงไปได้หมดเลยไหมแบบว่าถ้าสมมติผมแบบดึงอ้อมไว้อะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนะครับนะไหนลองดูดีนะครับนะแบบยิงไปแบบแล้วมันจะแบบดึงไปทั้งหมดหรือเปล่านะครับนะเอาละพวกเรานักจับมังกรดีพวกสไปเดอร์แมนนะครับมาเปลี่ยนอาชีพเป็นนักจับมังกรแล้วนะครับนะมังกรบอกอย่ายุ่งกับเชิญแอะตาย <laughs> เยอะเกินไป10 คนแล้วกันตะกี้เยอะเกินไปนะครับนะอ่ะมุมละ2 3 4 5อ่ะ ไอ้นี่คนเดียวแล้วกัน อ่ะไม่ต้อง10ก็ได้อ่ะ8คนอ่ะดูซิจะเป็นไงโอ้มังกรมาแล้วโอ้โหจับเลยเลยครับลูกพี่ผมจับมันได้แล้วจับได้แล้วยังไงต่อเลยฟันมันต่อเลยนี่โอ้โหพวกเราติดอยู่โอ้โหปีกแล้วดูกูช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยอ่ะตายโอ้โหนะครับนะ พวกเรายังเหลือกันต้อง4คนชนะมันได้ชัวร์โอ้โหมันแดกกูแล้ว ยิงซะยิงไปเร็วสไปเดอร์แมนได้เปลี่ยนอาชีพแล้วเป็นนักล่ามังกรโอ้ฉันเปลี่ยนเป็นนักล่ามังกรแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหเจอขี้ปากนะครับนะเจอไฟสีม่วงนะครับนะ ไม่สู้เลยนะครับปิวเลยนะครับเอาแหละมันจะพ่นไฟอีกรอบหนึ่งแล้วพวกเรารับกำลังให้ดี รับไม่ได้นะครับตาย ซึ่งคราวนี้เจอกับพวกนี้ละกัน T-rex ละกันนะครับนะซึ่ง T-rex มันสู้ได้ไหมวะ นะครับมันสู้ยากเว้ยนะครับอ่ะเพราะว่ามันตีภาคพื้นดินด้วยนะครับเป็น อ่ะนี่ละกัน2แล้วก็ อันนี้1อ่ะเอาไปเลยนี่นะเอาละพวกเรา T-rex พ่นไฟอะไร แกเจอแล้วใช่ไหมไอ้กอริลลาของฉันน่ะมันเป็นเพื่อนฉันแล้วตอนนี้มันกัดคอกูช่วยด้วยเพื่อน ลูกพี่เราโดนกัดแล้ว ช่วยพี่ลูกพี่ T-rex แล้วอย่าให้มันขึ้นบินเด็ดขาดเอาตายเลยเฮียอะไรวะผมเอาเวอร์เกินไปวะอ่ะให้มันเท่ากับแก๊งก็กอริลลาตะกี้แล้วกันนะครับนะดูซิจะสู้ได้หรือเปล่าอ่ะยังไงนะครับนะตอนนี้กัดแล้วนะครับนะโอ้โห นะครับผมก็นึกว่าแม่งจะสู้ไม่ได้นะครับพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันตีภาคพื้นดินหมดไงแต่ปรากฏว่านะครับไอ้พวกไดโนเสาร์นะครับมีแรงกัดสูงนะครับมันเลยดึงมังกรได้แบบ ดึงได้ยาวเลยอะดูดิสไปโนซอรัสดูดิแหมกูจะกัดแม่งกูจะกัดแม่งนี่หัวกูทะลุปีกแล้วเนี่ยกูจะกัดไม่ให้มึงลุกเลยโอ้โหดูมังกรแม่งปิ้นละปิ้นละปิ้นละดูพวก T-rex โอ้พวกเราจัดการมันดึงมันให้ตกไปเลยฮ่าฮ่าฮ่านี่เรียบร้อยโอ้โหเอาไปเอามา เก่งกว่าพวกกอริลลาเยอะนะครับนะเพราะว่าพวกนี้ความสามารถมันหลากหลายว่ะนะครับมันตีระยะใกล้แล้วมันแบบ มันกัดอะมันกัดแล้วมันไม่ปล่อยอะนะครับนะมันเป็นสายกัดอะลืมไปเลยนะครับนะโอ้โหมังกรจนบินขึ้นไป ไม่ได้เลยนะครับตาย เอาละครับต่อมาขอเปลี่ยนด่านนะครับให้มันสมกับบทบาทนะครับที่มันจะต้องมาบุกกำแพงเมืองนี้นะครับนะ ต้องมาสู้กับพวกนักรบนะครับนี่พวกเราโอ้ตั้งกำแพงไว้นี่ แล้วก็มีหน่วยรบโลมนะครับนี่โยนหอกใส่บึงตายนะครับแล้วก็มีพลไม้อีกชุดหนึ่งนี่เอาดิมาแล้วก็มีพวกพลธนูนะครับนะพวกเราจะอยู่จุดตรงนี้แหละเอ็มอัพรอยิงมันเอาละพวกเราพร้อมยัง1 2ปีนาโป ปีนาโปเตี่ยมึงดิมันเผาครั้งเดียวโอ้โห เชี่ยเลยวันเนี้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะโอ้โหกูลืมไปกูเปิดโปรอยู่นี่หว่ากูเปิดโปรไอเทพธนูอยู่นี่หว่าชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหแต่มังกรมันเผาเฮ้ย เละเลยอ่ะไอสัตว์โคตรเวอร์อ่ะ มังกรพ่นไฟทีเดียวคือแบบโอ้โหนะครับนะแต่ธนูแม่ง <laughs> เปิดโปรอยู่นะครับนะเอาแหละตอนนี้มังกรบอกโอ้ทำไมพวกมันโอ้โหมีธนูเทพเจ้าข่อยวะเนี่ยโอ้โหเอาแล้ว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 โอ้โอ้โอ้ธนูแม่งติดกูเต็มตัวเลยตอนนี้เหลือเจ้าม้าตัวเดียวกูจะฆ่าไปแดกก็วันนี้แหละนี่พ่นไฟใส่แม่งเลยม้าแล้วโหปิวไปไกลเลยนะครับนะแล้วมันพ่นทีเดียวนะครับกำแพงลาบ้านเมืองแม่งพังหมดเลยนะครับนะตายดูดิคาบม้าลงเหวด้วยตายหมดเลย งั้นต้องเจอกับฉันไททันเกาะ แกพ่นใส่ฉันไม่เข้าหรอกไอ้เบื้อกโอ้โหเจอนะครับนะตัวสร้างเป็นไงล่ะไททันเกาะดอกเดียวตายนะครับอ่ะแล้วถ้าสมมติผมเปิดโปรให้ตัวนี้ล่ะให้มันเป็น HP 50 damage 100ไปเลยนะครับดูซิจะตีพวกตัวสร้างได้หรือเปล่านะครับ1 2ปุ้งโอ้โหเป็นไงโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหไม่โอ้โหโอ้โหแกบังอาจตีทะลุเกาะฉันได้ไงเทพเจ้าข่อยมันเสริมพลังให้ฉันนะเฮ้ยไปไม่ได้โอ้ตายนะครับโอ้โหนี่คือร่างแท้ของไททันเกาะนะครับนะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีหัวเป็นขนนกด้วยนะครับนะบ้าบอจริงๆ เอาละครับต่อมาจะต้องมาเจอกับพวกมนุษย์ยุคปัจจุบันนะครับนะซึ่งก็มีแวนเฮลซิงนะครับพวกเราคือนักล่ามังกรอย่างแท้จริงนักล่าปีศาจแล้วก็นี่ มีหน้าไม้ติดระเบิดแล้วก็มีหน่วยรบคอมมานโดแล้วก็มีนี่ที่ยิง missile โอ้โหสายตีระยะทางไกลทั้งนั้นนะครับแล้วก็พวก นักเลงหัวไม้นะครับนะถือหมัดสู้เอาละมาดูกันนะว่าจะสู้ได้ไหมโอ้โหเปรียวเลยไม่ได้พูดจาทับเพกอะไรเลยโอ้โหจบเกมอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่กันไปเลยนะโอ้โหดูดินะครับไม่ได้โชว์อะไรเลยเอาล่ะงั้นไม่ได้การละเราต้องมาอยู่ด้านในเราถึงจะรอดโอเคพวกเราคือหน่วยรบเราต้องอยู่ด้านในมันไม่สามารถพ่นทะลุกำแพงโลหะปูนได้หรอกนะครับไฟนะฮะเอาละฉันจะ คราวนี้ไอ้ข่อยจะมาลงด้วยนะครับนะผมจะเป็น AI อยู่ตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้ผมขอปืนเอาไว้ฆ่ามังกรโดยเฉพาะนี่แล้วก็ปืนอวกาศนะครับแล้วก็ AK นี่มาเว้ยแล้วก็ตามด้วยลูกกระสุนนะครับนะซึ่งต้องเก็บจากข้างในโอเคมาแล้วก็แม็กนี่นะครับนะโอเคมาเอาละพวกเราไปด้านบนน่าจะเละแล้วโอ้โหเละแล้วนะครับด้านบนเฮ้ยพวกเราหลบเข้ามาข้างในเร็วเฮ้ยมังกรพวกนั้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมังกรเฮ้ยมังกรไม่สู้ว่ะเจอ missile เอาล่วงนะครับตายว่ะคราวนี้ เฉย เอาละถ้าคราวนี้มังกรไม่ได้มีแค่ตัวเดียวล่ะมีประมาณสัก2ตัวเป็นไงวะเนี่ยนะครับนะอ่ะ3ไปเลยกูให้3นี่ลูกน้องมันนะครับนะเอาละพวกเราโอ้ยไฟบ้าบออะไรกันวะเนี่ย มังกรมี3ตัวชิบหายแล้วโอ้โหไหม้หมดแล้วนะครับข้างในเอาละเดี๋ยวฉันจะเป็นตัวละครนี้แล้วกันโอเคฉันมาแล้วทุกคน เราจะฆ่ามันด้วยเปลวไฟ ระวังทุกคนระวังให้ดีฉันจะขึ้นไปด้านบนนะตั้งสติ โอเคฉันถือ AK ขึ้นไปแล้วโอเคโอเคทุกคนแข็งใจไว้นี่จะเจิมแล้วนี่ยิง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  ยิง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 ฉันลงมาแล้วฉันคือไอ้ข่อยผู้โกงเกมเพราะว่ากูทำให้ตัวกูโคตรอึดเลยเอาละมันพ่นไฟใส่ฉันแล้วนี่ระเบิดไปซะนี่แน่เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยนายทหารไม่นะโอ้โหกูยิงนายทหารเอาละนี่ฮะยิงไปนี่แน่เป็นไงล่ะตายดิเออยังเหลือตัวไหนอีกเอาปืนเลเซอร์ฉันไปกินนะเอาละเอาละเจ้าอยู่ไหนไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ๋อมันอยู่นั่นเองโอเคเอาละชาร์จ เจอปืนกลฉันหน่อยเป็นไง โอ้ยมันไม่เห็นฉันเว้ยมันกำลังข้างโอเคเอาละงั้นเจอนี่ขอแบบเบิ่มๆเลยนะ1 2เปี้ยงเอาไปโดนอึ๊บ เปี้ยงดูดิเลือดลดโคตรเยอะเอาดิเอาไปกินซะเฮ้ยมันจะกินกูนี่เนี่ยเรียบร้อยตายซะฮ่าข้าคือผู้ล่ามังกรอย่างแท้จริงนี่สุดยอด เอาละครับต่อมาศึกสงครามนี้นะครับคุณอาจจะงงงวยหน่อยนะครับนะเพราะว่ามังกรจะต้องเจอกับนักมวยนะครับซึ่งนักมวยจะสู้อะไรใช่ไหมล่ะมาดูกันเลยว่ามันจะสู้หรือเปล่า เอาละโอ้โหเจอพ่นไฟใส่นะครับนะโอ้เอาแล้วเอาแล้วเว้ย อันนี้บอกพ่นได้แค่นี้เองเหรออันเจอหวัดวันพันแมนฉันได้เป็นไงหมัดไฟโลกันดิตายนะครับนะไม่ได้ต่อยอะไรเขาเลยแม่งโกงชิบหายนะครับแม่งมือติดไฟและ damage แรงด้วยอ่ะท่านผู้ชมงั้นมันเจอกับเครื่องบดมหาปลัยแล้วกันดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะถ้าท่านผู้ชมเคยดูนะครับจะบอกเลยว่ามันฮามากเอาละไปอ่ะกดผิดอีกโอเคเอาใหม่1 2ไป เอาละเครื่องกลจากสังหารเครื่องบดเนื้อเราเห็นเป้าหมายแล้วอ้าวตายซะก่อนแม่งเอ้ยนะครับไม่ได้ยิงเลย เก่งขนาดไหนก็ต้องเจอข้าเอาละครับเจอกับก็อดซิลล่าตัวสุดท้ายของเรานะครับก็อดซิลล่าบอกเอาลำแสงพลาสมาฉันไปนี่เป็นไงล่ะ ตายเลยนะครับเจอของจริงนะครับเจอ ตายนะครับแทบไม่ได้ปล่อยไฟออกมาเลยแต่แค่ปล่อยปิดนึง เอาละต่อมาพวกมังกรยอมที่ไหนนะครับนะนี่เอาพวกมาทั้งหมู่บ้านนะครับนะยกมาทั้งแก๊งเลยนะครับดูซิว่าจะสู้กับก็อดซิลล่าตัวเดียวได้หรือเปล่าเอาละพวกเราจัดการมันโอ้ยเจอห่าอะไรพ่นไฟอะไรใส่ฉันไอ้พวกเบือกอ๋อทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อะไรอะไรอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรนี่เจอลำแสงพลาสมาอะไรตัวนี้ฉันจะสู้ตายเพื่อครอบครัวฉันอ่ะ กูไปเกาะใส่หนามมันนะครับตายเลยเรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปกับแบคิโลซอรัสเครื่องจักรสังหารมาดูกันนะครับว่าไฟตัวนี้นะครับจะสามารถทะลุเกาะไปได้หรือเปล่านะครับนะโอเคเอาละ1 2 3ลุยโอเคมาแล้วทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้พวกมังกรหน้าโง่นี่พ่นไฟอะไรโอ้โหพ่นไม่เข้าว่ะ เฮ้ยเก่งยี่ไหมเอาใหม่นะครับท่านผู้ชมตะกี้นะครับโอ้โหดูพ่นไม่เข้าว่ะพ่นไม่เข้าว่ะแต่ทะลุออกมาก็ทะลุนิดนึงนะครับนะแต่ก็เลื่อนรถเหมือนกันนะแบคิโลซอรัสโอ้ตายนะครับคราวนี้ตายนะครับ เหลือรอดตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะเอ้ย 3-4 ตัวเลยนะฮะ แต่ตะกี้ไม่เข้านะถ้าเอาเข้าจริงๆไม่เข้านะแต่มันแค่แบบหลุดลอดออกมาไฟมันเลยโดนตัวมันไงนะครับ ดูดิ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นมังกรอัปเดตใหม่นะครับก็ จบไปเพียงเท่านี้แหละ ซึ่งก็บอกเลยว่าลายมันสวยมากไปเล่นดูนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย